สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ มาดูป้าแตนกินข้าวนะคะ เครดิตเสือพาไปนะคะจ่าเอ็มก็มานะคะ
เยอะนะ
วันนี้วันเสาร์จ่าเอ็มก็มาด้วยนะคะ กินข้าวครัวกลางตุ้มโฮมกับป้าแตนนะคะ
เดี๋ยวบอกเอ็ดไหนยี่เขามันกิน
แซ่บๆนำกันจ้า
ของมันแฟบ
ตุ้มโฮมครัวกลางโคกหนองนานะคะ มาดูป้านะคะ กับจ่าเอ็มก็มานะคะ
เอาไว้ทางนี้ก็ได้นะหมาไม่เป็นหมาไม่มียาเห็บ
ไอ้ฉีดยา กินเขาเหลืออีแอนเนี่ย ไม่มีก้างหรอก
จะเลี้ยงแบบเปิด
ไว้ต้มมัน
กินหลายคนอร่อยเนาะ
มันกินได้ด้วยไก่ ภาษามันมุนไปตอนผู้เจ้าไม่ได้นะ
ให้เป็นตอนมาขโมยเจ้าฝัก
ไม่ได้หมกเออกะเพิ่มบักใหญ่กินนะไม่ได้บักน้อย
ก็บักใหญ่ก็ฟัก
ฟัก
เขาอีเล็กตัว
มันละเอียดไงที่เปลือกนี่เขามันเป็นเนื้อมันเป็นนั้นมันแล้วเขาใส่มันบางๆมันละเอียดกว่านี้เลย
กระเด็นคือมาเพลือวะกระเด็นคือมา
ลูกเต๋า
ลูกเต๋า ซอยๆแล้วก็ มาหั่นหั่นหั่นข้างอันนี้เป็นลูกเต๋า
ต้มแล้ว
ถ้าเอาตัวนี้ไปเอากินตัวนี้ก็ได้
น่ะเขากินแบบนี้แล้วก็ตายอยู่ไม่อยากเลยเบิร์ดเราบอกเก็บเขากินแบบนี้ก็ได้หรอ
มันกินเงิน
จ่าเอ็มสดเอาสดเอา
เครดิตเสือพาไป
เพราะมันผู้เดียวกินเลย ไปแล้วเก็บมาไม่ได้แล้วตำนึงแกงได้แล้วหมด เออเรื่องข้าวยาวนะโชคกันบาง
วันนี้ป้าสวยจังเลยค่ะ ป้าสวยมาก
แอบมันก็ยำยากเหมือนกันถ้าหมาถ้ากินมันบางอย่างเลยนะ
คอยว่าไม่ใช่หรอก คอย
เอาไปจะเอ็มทำไม
ไม่ใช่
ผมถ่ายเกมมาเลย
มันไม่อยากหรอก
ไอ้ตะบอมโม่
ยาซีก็ได้
กินโลมันไม่ยากแต่มันกินก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกเนี่ย กินก็เหลืออีแอนเนี่ย ไม่มีก้างหรอก
จะเลี้ยงแบบเปิด
ไว้ต้มมันจะต้มเออไก่แล้วเนี่ยมัน มันกินได้ด้วยเออไก่ ภาษามันมุนไปตอนผู้เจ้าไม่ได้นะ
ให้เป็นตอนมาขโมยเจ้าฝัก
ไม่ได้หมกเออกะเพิ่มบักใหญ่กินนะไม่ได้บักน้อย
ก็บักใหญ่ก็ฟัก
ฟัก
เขาอีเล็กตัว
มันละเอียดไงที่เปลือกนี่เขามันเป็นเนื้อมันเป็นนั้นมันเป็นเส้นๆน่ะนะเวลาเขาใส่มันบางๆมันละเอียดกว่านี้เลย
กระเด็นคือมาเพลือวะกระเด็นคือมา
ลูกเต๋า
ลูกเต๋า ซอยๆแล้วก็ มาหั่นหั่นหั่นข้างอันนี้เป็นลูกเต๋า
ต้มแล้ว
ถ้าเอาตัวนี้ไปก็ได้
น่ะเขากินแบบนี้แล้วก็ตายอยู่ไม่อยากเลยเบิร์ดเราบอกเก็บเขากินแบบนี้ก็ได้หรอ
มันกินเงินนะ
จ่าเอ็มสดเอาสดเอาแต่จ่าเอ็มอร่อยอะป้าดา
หน่วยนะ
รอมันผู้เดียวกินเลย ไปแล้วเก็บมาไม่เลยเหรอตำนึงแกงได้แล้วมุน เออเลยเท่ายาวนะโซ่กันเลี้ยงปาก
ตื่นมาตอนนี้มันละมักแต่ว่า ไม่เกี่ยวก็ได้
ไปแอนนั่น แอนมันก็ยำยากบ่แอนถ้าหมาถ้ากินมันบางอย่างเลยนะ
คอยว่าไม่ใช่หรอก คอย
เอาใครจะเอ็มทำไม
ไม่ใช่
เอาเลย ผมถ่ายเกมแล้วเนี่ยไอ้ระบอกโม่
ยาซีก็ได้
กินเลยมันไม่ยากแต่มันกินก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกเนี่ย
รู้เหรอ
กินแบบนี้สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะ อันนี้ก็มังเงี้ยก็มาจากบ้านลุงเต่า โชฟูนี่มาจากกกอกอันนี้มาจากห้วยน้ำเที่ยง
มาจากหลายแห่งเหลือเกิน
สกลนครมุกดาหาร คนไทย
จะด้าไปไหน
ตะปาเรานึ่งข้าวเหนียวอยู่วันนี้เนาะ
ต้องทำ
แอนกินอะไร ลูกชิ้นเจ อ๋อไส้กรอกอีสานแบบเจ
บวบต้ม
บวบแบบเจน้ำพริกเจข้าวเจ
ทำมา ใส่ถุงมาอย่างดี
เหมือนไปทำงานใน
ไม่ว่าไอ้นี่แหละมันจะง่ายกว่ากะละมังถ้ากะละมังยังเอาไปยาก
มาจาก
ถ้าไปนี่เนี่ยมันคาบไป
เวลาเราไปรับ
มาดูเสือกินข้าวนะ FC
ในป่าไง
กินหลายคนก็อร่อย ป้ากินเสร็จแล้วนะคะ
เวลาเราไปหา
ป้ากินเสร็จแล้วไปแล้วนะคะจ่าเอ็มก็อิ่มแล้ว จ่าเอ็มก็ไปแล้ว
ขึ้นเขาขึ้นภูใส่ถุงแล้ว
มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่ได้ห่อไปกับเขาคิดว่าเขาจะไปแป๊บเดียวเดินตามเขาไปที่ไหนได้ไปอยู่จนบ่าย
ถือเปล่า
ไม่ได้ห่อข้าวไปเขาก็แบ่งให้กินคนนู้นก็แบ่งให้คนนี้ก็แบ่งให้กินเยอะกว่าเพื่อนทีนี้ <laughs> คนไม่ได้ห่อกินเยอะกว่าเพื่อน
ต้องเด้ง
ประตูสองตัวทำให้ได้กินกัน
ยังเป็นประตูสองตัวเมื่อวานนั่นอะไรนะปลาหัวเดียว
ผมวาน
วันก่อนนั่นแหละวะ ปลานิลหัวเดียวยังต้มได้ เดือบใกล้สาวหน่อยโอ้โห
เดือบอยู่ไหน เสือจะรับวิตามินดีเอง
เอาเฟิร์นครับเขาเลยบอกอ่ะ เฟิร์นกินไม่หมดบอก ไม่หมดแม่มันเยอะเกินกินคนเดียวไว้นั่นแหละปลาหัวปลาถ้าไม่กินก็ไว้ให้ย่าเด้อย่าชอบกิน
เอ็นหัวเราะใหญ่
ก็เลยเป็นที่มาของหัวปลาทูหัวปลานิล
มาของ
ปลานิล
น้ำพริกกินได้ทั้งนามันนะ
กินหลายคนอร่อยแอน
ถ้าก็ไม่แอนถ้าก็เป็น
แซ่บๆกินหลายคน
แม่เน้นมะเขือสปะทู บอกว่า
กินหลายคนแซ่บนะย่า
เมื่อคืนนี้ป้าแตนเอามา เอ้า
ผักก็น่ากิน
เจ้าก็เจ้าก็เยอะซุปน้ำมัน
เออแต่ก็งงไม่คิดว่าโทรคุยกัน
ไม่ได้โทรคุยเลย
เป็นเรื่องบังเอิญนะ
บังเอิญ เขาคิดในใจว่ามันนี่นะ
อร่อยบอสจ่าเอ็ม
ค่อยเลย ซุปหน่อไม้ทาป้า
คือย่ามีความรู้สึกว่าอยากจะทำซุปหน่อไม้
อ่า
ส่วนป้าก็นอนฝันมาบนรถว่าได้กินซุปหน่อไม้
นอนฝันบอกว่าอยากกินซุปหน่อไม้
ซื้อหวยดีกว่า อาชีอายุเท่าไหร่ปีนี้
56
56
56
อ่ะดาด้า
แต่ละไปไหน
เอาข้าวทำไมข้าวทับหมดแล้วบ่
ไม่ได้
ข้าวทับ
ชิมดูนี่
8 นาที
คลิปนึงอะ
ข้าวทับ1 นาทีบอก
ของดาด้าแกงเนี่ยชิมดู
อ๋อหรือว่าเอาหัวออกด้วย
ไม่เอา
ไม่
ยังไม่เอาออกเหรอ
ยังไม่ออก เพราะย่ายังเต็มรางอยู่เลย คนจะถ่ายคลิปอยู่นะ
แกงซามะพริก ที่ย่ากินไม่ได้ก็คือแกใส่หน่อไม้ แกย่าก็เลยไม่กิน
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จำเลยบอกให้ย่าจำปก
อยู่กับสมรชาแนลเสือพาไป
ทำอะไร
จ่าเอ็มย่าอาชิแอน
นี่แล้ว
ป้าไทยบ้าน
มีซุปปลาทูมะเขือแล้ว
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็เด้อจ้า